เข้ามาในสวนอวตารแล้ว นี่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  อันนี้สวน นอกกะลา เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะ นี่ขึ้นไปขึ้น
เฮ้ยไปทางนี้ นู่นนะทางลง ตาทัวนี่วะ กลับไปส้มใต้พิภพเลย
ส้วมใต้พิภพ ไปทางนี้ อันนี้คือส้วมอะไรอ่ะแม่ ส้วมลอยฟ้า
รวมหลายกว่านี้
นี่ ค่ะไปดูส้วมลอยฟ้า ส้วมลอยฟ้า
นี่เลยนี่ตรงนี้เร็วกระจกเต็มรอบเลย
ฮะ
น้องจะเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
แล้วก็มีปัดลมกันนะนะ
ไป ไปต่อ ทางซ้ายไปส้วมใต้พิภพไปไหม
ไปดิเมื่อเลยที่บ้าน
ส้วมลอยฟ้า
ไม่ไหวหลายกว่าเนี่ยมันสูงหัวเตี้ยวไปดิ ได้ได้เนี่ยมันได้เนาะ
ไม่ไหวอ่ะลอยฟ้ามันลมมันเย็น
บินไปคนเดียวก่อนเลยเดินไปก่อนเลยคนเดียว
ส้วมใต้พิภพ
เดินไปคนเดียวก่อนเลย
เฮ้ยมันแขวนอ่ะ
เขาไปได้ครั้งละสามคนไปเลยคนเดียวก่อนเลย
เออ
ทำไมโอ้โหคนแรกเลย ไอ้ย่า โอ้ยโยกมากเลย ไม่แกว่งไม่แกว่งแค่โยกโยก <laughs> พอแกล้งอยู่
เออเฮ้ย
โจเดิน เอออันนั้นมันปีโจปีโจ
แฟชั่นโชว์แฟชั่นโชว์เร็ว
เฮ้ย จะจะเด้งออกมาอยู่แล้วนี่ เด้งอยู่ได้ พี่ไม่ได้แกล้งเดิน
พี่น้ำผีเลย ดึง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 
พี่จะโดดลงไปอยู่แล้วเมื่อกี้
เครื่องใต้พิภพอ่านเอาเองพอสอ่านเอากันเอง ทางลงเฮ้ยพอเข้าปุ๊บเปิดไฟติดปั๊บเลยอะ เรามา
แนะนำทีเลย
และที่สำคัญ เราใส่แว่นดำด้วย
ฟังเพลงจริงๆเลยค่ะแบบว่า ใส่ไป
ทางเดินทางเดิน
ไปแบบนุ่มเลยนะ ใส่ไป ลำชั่วโมง
อุ้ยอ่ะ
คือทางออกไหม ทางออก
เนี่ยแล้วก็เก็บไม่เรียบร้อย
ที่ใส่อะไร
นี่บรรยากาศในห้อง
ใครจะใส่อะไร
หัวหลบหน่อยหนู ในห้องนี้เย็นเนาะ นี่ช่วงที่บีต้องแห้ง นี่ โอเค ไปกันต่อ let's go ออกมาแล้ว ออกมาจากส้วมใต้พิภพแล้วเราก็ไปต่อ จะไปเข้าไปทำไปไหนอ่ะ ที่นี่สวยเนาะร่มรื่นดีจังเลย
เป็นตั้งไว้เลย
มันเป็นช่อง
เออเป็นใจน้ำอืม
ใต้น้ำ
นั่นคลองแบบแม่
อ่า
ใต้น้ำ
บ้านบ้านบ้านเดิมไหม ที่บ้านกันเออ
นี่นี่นี่เห็นอุจิไหม อุจิ รถมาจ้าสาว อันนี้ส้วมส้วมอะไรวะพี่น็อปเสมอภาคเหรอ คืออะไรอะเสมอภาค มองไม่เห็นอันเนี้ยมองไม่เห็น อุจิ อุจิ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  ตัวอ่างกรทอง สุขายิ้ม ให้ดูกัน จะเข้าส้วมทีต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วลงยังไง
อุ้ยมองไม่เห็นน่ะมันมืดอ่ะ
ไปเลยโอ้ย
มาแล้วค่ะ
อ่ะลงมาดิ
ไต่ลงมาไต่ลงมา
นี่นี่ยืนที่ระเบียงตรงนี้ไหนก็ หนึ่งสองสาม
ไม่ ปวดจริง
ไปไม่มาเข้าตรงนู้นนะ
เอ๊ะ
เออพี่น้อง
ห้องน้ำสัตว์ ทาซาน
คือกินข้าวกินน้ำ
เราต้องปีนขึ้นไปลำบากไปไหมวะ
ออกกระตาด้านนะแน่ตาด้านขึ้นได้ ขึ้นได้ตาซานนะ
เลดี้
เป็นนาน ปลายไม้ยังขึ้นได้ตาซาน
ขอคนหนึ่งแล้วไม่ขึ้นเอาขอธรรมดาธรรมดาก็พอ
ได้ ธรรมดาไม่ได้
อุ้ยลื่น
เฉพาะตาซานอย่างเดียว
ส้วมคุณหญิง ส้วมคุณชาย
ห้องน้ำก็จ่าย
อืม
ส้วมหญิง นี่คืออีกหนึ่งส้วม ส้วมรู ทางเดิน เขาบอกให้ระวังหัว อย่า อันนี้สวยจัง ไหนๆก็ มาแล้วนะ ก็ เข้าห้องน้ำเลยแล้วกันไป สวนนายดำ ไปถ่ายรูปมั่งแล้วนะ
อันนี้แหละไทยแบบนี้
เล่นอะไรกัน
ไอ้นี่ไทยแบบนี้
มันคืออะไร
ไม่ไม่ที ไม่เก๋ไม่เก๋กันที
เก๋เอาไม่ไม่ไม่เก๋แต่เบี้ย
พี่บีมอย่าถ่ายเท้า
มันที่นวดเท้าไม่ใช่เหรอ ไม่ให้ถ่ายเท้าถ่ายอะไรอ่ะ
เท้าเท้าน่าเกลียดเบอร์ แม่ลงมาบำบัดบ้านนู้นเขาเขาเขียนวิธี
โอ้ย
โดยหายใจเข้าลึกๆได้ไหมนะ เจ็บให้สุด
เจ็บหยุ่มกันนะเนี่ย
เดินจงกรม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบใส่รองเท้าเข้าไปแล้ว
ตรงเนี้ยนวดโคตรเจ็บ
สนุกกันใหญ่เลย
ใครเหยียบตรงนี้ไหมใครเหยียบไหม ตรงนู้นอะไรลึกลึกลึก
เป็นไงบ้างแม่เจ็บไหม
สบายดี
เอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดีเจ็บ
น้องอะ เจ็บ แบงค์อะ
ดูเล่นเฟซบุ๊กเหรอ
แบงค์เจ็บไหม
พี่ปูไหนลุง พี่ปูพี่เป้
เจ็บนิดนึง
แต่พี่ปูเขามีเฟซบุ๊กแต่เขาไม่ค่อยเล่น
โอ้พ้นมาแล้วนี่
ไปเถอะไปแล้ว
มันมาแล้ว แต่ที่รู้ๆรองสีรองเท้าหนูกดไปตั้งแต่แยกทางเท้าเข้า
แกงตั้ม ยุ่งเจ๊
ดูนายดูคนนายเขาถือกระเป๋า
พอที่มาเอ๊ะ เอ๊ะ เนื้อตุ้นเนื้อตุ้น ไม่ต้องไปกันไร ขอให้หน่วยว่าง อุ้ยเจ้า
ไปแล้วฮะเดินทางกันต่อ
ถูกแล้ว
ตอนนี้ออกจากสวนนายดำแล้วสวนนายดำอยู่แถวไหนนะพี่น็อป
อืมเลยหลัง มาจากหาดใหญ่ก็เลยหลังสวนมานิดนึง
เดินหลังสวนมันนิดนึงเข้าฟรีเข้าฟรีห้องน้ำที่นี่เยอะมากมาดูกันได้
ที่รู้รู้
เยี่ยวมันทาซานมาแล้ว
เอาไปเยี่ยมแล้วแต่อยากเข้านะอยากเข้า
นี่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  ส้วมรูส้วมรูของน้องส้วมแหละ
ตัวมาดาม
ส้วมมาดาม
น่าเกลียดมาก
แบงค์อะ
เลยเจ้าปกติหนูไม่ได้เข้าจ้า
มีเข้าส้วมรูมาพี่น้องส้วมทาซานพี่น้องต้องปีนขึ้นไป
ไม่กล้า
เรียนมาก
พ่อเห็นพ่อแบบบ๊ายบาย
ฟินนะ
ไปแล้วครับเดินทางกันต่อ อืม